ประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ ภาษาวิถีชีวิต วัฒนธรรม เรื่องราวแห่งการก่อกำเนิด ดำรงอยู่ หรือปรับตัว ท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง พันแสงรุ้ง นำเสนอเรื่องราวของผู้คนทั่วผืนแผ่นดิน Thai ด้วยข้อมูลที่มีพื้นฐานงานวิจัยวิชาการ และการสำรวจข้อมูลแท้จริงจากชุมชน ท่ามกลางความแตกต่าง เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ สวัสดีค่ะ พบกับรายการพันแสงรุ้ง สัปดาห์ที่แล้วพันแสงรุ้งนำเสนอกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่ง ซึ่งคน Thai ยังไม่ค่อยรู้จักนั่นก็คือคนปลัง ได้เห็นอัตลักษณ์ต่างๆ ได้ฟังสิ่งที่เขาคิด และได้รับรู้ว่าเขาเคลื่อนย้ายจากที่ไหนมาที่ไหนบ้าง วันนี้เป็นเรื่องราวที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม ทำความรู้จักกันให้มากขึ้น จาก สิบสอง ปันนา เคลื่อนย้ายบางส่วนมาที่เชียงตุง บางส่วนมาที่กรุงเทพและปริมณฑล สิ่งที่เหมือนกันของคนปลังหลายพันคนในกรุงเทพมหานคร คือปัญหาเรื่องไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียน ขาดสิทธิบางประการ เพราะเข้าไม่ถึงเนื่องจากไม่มีบัตรประชาชนนะคะ ความขาดแคลนนั่นเอง ทำให้เราได้เห็นพลังของคน คนปลังเขารวมตัวกัน ช่วยเหลือกัน มีกลไกหลายอย่างที่น่าสนใจ และทำให้เราได้รู้ว่า ถ้าหากมีความรัก มีความฝัน เราสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง ติดตามเรื่องราวของคนปลังค่ะ
เราเกิดตำหมอตำแยอะไรอย่างนี้ไงเราไม่มีใบเกิดแล้วก็ก็ยังไม่ได้ได้อะไรเลยก็ยังต้องถือถือบัตรหัวศูนย์เหมือนพ่อเหมือนแม่ อยู่เชียงรายถามว่าเราทำมาหากินได้ไม่ได้เราไปทำไร่แบบเล็กๆแล้วก็เลี้ยงไก่อะไรนี่เราก็พออยู่ได้แต่ลูกเราพี่ ลูกเราเขาจะไม่มีความรู้
ที่กรุงเทพเราขยัน
ถ้าเราไม่ขี้เกียจ
ถ้าเราขยันอ่ะมันมันมีกินที่กรุงเทพนะถ้าเราขี้เกียจอ่ะมันไม่ได้หรอก
ขยัน ทำอะไรก็ได้ตังค์อย่างเงี้ย
ถ้าเราขยันขันแข็งอย่างเงี้ยโอ้มันเป็นเงินเป็นทองกรุงเทพเนี่ยมันหาง่ายเงิน
แล้วมันมันจะง่ายกับเราอยู่บ้านเรา
เราเก็บขยะเศษขวดเก็บแก้วพวกนี้ไปขายก็ได้ตังค์นะจริง
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องอายนะ ตัวเองก็ยังเสริมเสริมมาจังเกินไว้โกง
เกือบสิบปีแล้ว ที่สงและยี่คำ คู่ชีวิตคนปลัง เดินทางจากเชียงรายมาใช้ชีวิตในกรุงเทพ สู้งานขยันอดทน แต่ชีวิตในเมืองใหญ่ก็ไม่ง่ายนัก เพราะทั้งคู่ไม่มีสถานะบุคคลทางทะเบียน หรือไม่มีสัญชาติ Thai
สวนกล้วยไม้เนี่ยก็ถามว่าใครเป็นเจ้าของหนูเองเป็นเจ้าของกับพี่จันเขาหนูเป็นคนลงทุนหนูเป็นคนซื้อทุกสิ่งทุกอย่างหนูเป็นคนมาทำเอาเองแล้วถามว่าถ้าน้ำท่วมพายุมาหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเอาเอกสารไปยื่นไม่ใช่ชื่อของหนูตัวหนูเองนะหนูไม่มีอะไรหรอกหนูมีมอไซค์แค่คันเดียวแต่บัตรของเราซื้อไม่ได้ต้องใช้ชื่อเพื่อนซื้อลองไปสมัครงานดูถามว่าบัตรประชาชนของคุณมีไหมไม่มีไม่มีก็ไม่ได้ ตรงนี้มันจะทำให้พวกเราต่อสู้กับชีวิตครอบครัวเพราะว่าเราเลิกงานไม่ได้ไงพี่
คนปลังในกรุงเทพและปริมณฑลหลายพันคนมากกว่าครึ่งอยู่ในสถานะเดียวกับสงและยี่คำคือไม่มีสัญชาติ Thai ทำให้เข้าไม่ถึงสิทธิบางประการของรัฐ หรือขาดโอกาสในการทำงาน ต้องมีเอกสารขออนุญาตทำงาน และต้องแจ้งหน่วยงานของรัฐทุกครั้งเมื่อเปลี่ยนงานต้องแบกรับค่าใช้จ่ายเพื่อเดินทางไปกลับเชียงรายทุกปี ยื่นเรื่องขออนุญาตออกนอกพื้นที่ นอกจากนั้นยังเป็นห่วงลูกหลานที่ยังไม่มีสถานะทางทะเบียนชีวิตที่จากบ้านมาไกลพบเจออุปสรรคหลายอย่าง แต่มีหลายคนสู้ชีวิต ดิ้นรน จนชีวิตดีขึ้น
ไอ้ข้าวหักข้าวหักท่อน
ค่ะ
มาขอหาเครื่องไงอ่ะ
เอออันนี้เขาหักครึ่ง
หลอดและอรพินเป็นตัวอย่างสามีภรรยาชาวปลังที่เดินทางเข้ามากรุงเทพได้ยี่สิบกว่าปีแล้ว ไม่เคยเลือกงาน ตั้งตัวจนมีบ้าน และร้านขายข้าวสารเป็นของตนเอง อยู่ในละแวกหนองแขมค่ะ
มงอีกอย่างนึงตอนนั้นทำหมดอ่ะ
เมื่อก่อนทำไร่อยู่ทีนี้เขามาทำเป็นป่าไม้ มันไม่มีที่จะทำมาหากินก็เลยต้องเปลี่ยนชีวิตมา
เราเปลี่ยนชีวิตมาทางนี้
แรกๆก็ลำบากมากครับ
เพราะว่าเราไม่มีบัตรประชาชนเหมือนคนอื่นเขาสมัยก่อน
อ่าก็โดนตำรวจจับมั่งอะไรเงี้ยก็หลายอย่างโดนกดขี่ทางแรงงานมั่งมันมีสารพัดอย่าง แต่พอ เริ่มได้บัตรแล้วมันก็เริ่มดีขึ้นเราก็ทำธุรกิจตัวเองได้อะไรเงี้ยเมื่อก่อนเนี่ยมันทำไม่ได้
พี่น้องปลังนี่คือพอมาอยู่นานๆก็จะเริ่ม
ใช่
ขยับขึ้นมาเป็นเจ้าของกิจการ
พัฒนาขึ้นใช่
ใช่ค่ะ
มันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับคือว่าเด็กรุ่นใหม่มันก็ต้องขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
อย่างกับรุ่นผมเนี่ยจบป สี่ ยังไม่จบแต่รุ่นลูกเราเนี่ยอาจจะเป็นปริญญาอะไรเงี้ยมันต้องพัฒนาขึ้นเรื่อย
ค่ะ
รุ่นหนูยังไม่ได้เรียนเลย
หรืออย่างคนที่มาใหม่ๆก็จะเริ่มมาเป็นลูกจ้างก็คือจะมาจากขั้นตอนนี้
ๆใช่
ใช่
ใช่ใช่
รับจ้าง
ใช่ทำสวนทำอะไรเงี้ยก็คือว่าใจสู้ครับไม่ท้อครับ
คือความอดทน ใจสู้ไม่ท้อประหยัด
เจอ ประหยัดอดทน
ชีวิตที่ต้องต่อสู้มาก่อนทำให้เข้าใจหัวอกคนปลังด้วยกัน
ส่วนใหญ่ลูกค้าพี่เป็นใครบ้างคะ
ก็มีพวกคนดอยพม่าลาวเขมรก็มีและกะเหรี่ยง
แต่ที่แน่ๆเนี่ยถ้าเป็นพี่น้องปลังด้วยกันนี่สั่งข้าวที่นี่หรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
ใช่
พอมาถึงวันนี้พี่มีกิจการของตัวเองอะค่ะ
ครับ
ช่วยเหลือพี่น้องปลังที่เขาเพิ่งมาใหม่ๆยังไงบ้างไหมคะ
ก็เยอะครับบางทีเนี่ยเขาไม่มีทุนเขาอยากจะลงทุนบางบางทีบางทีเขาทำสวนใช่ไหมเขาลงทุนเขาไม่มีทุนเขาก็มาขอ
มายืมได้
มาขอว่ายืมมาอะไรเงี้ยเออคือว่าลงทุนให้เขาอะไรเงี้ยก็ให้เขาทำไปอะไรเงี้ยพอได้เงินได้อะไรเขาก็มาคืนเวลาใครเดือดร้อนนะปลางแล้วนะผมจะเขียนผมจะเขียนในนามบัตรผมนะแต่ตอนนี้นามบัตรมันหมดผมจะเขียนว่าปลางช่วยปลาง เดือดร้อนมาหาผมได้ ไม่มีข้าวกินมาหาได้ ทุกอย่างช่วยเหลือกันอ่ะเราเราไม่ซ้ำเติมกันอ่ะคือว่าให้เขายืนได้
คนปลังที่เข้ามาอยู่ในกรุงเทพและนครปฐมส่วนใหญ่ชักชวนบอกต่อและพักอยู่ในพื้นที่ละแวกเดียวกัน ในกรุงเทพ อยู่บริเวณหนองแขมและทวีวัฒนา ในนครปฐมอยู่ที่อำเภอบางเลนและนครชัยศรี เขตหนองแขม ร้านขายพลาสติกใช้แล้วหลายร้านเจ้าของเป็นคนปลังค่ะ คนที่มาอยู่ก่อนแล้วทำรายได้ดีก็ชักชวนบอกต่อเรียกว่าถ้าเป็นคนปลังด้วยกันแล้วไม่หวงวิชาค่ะ
ตอนแรกจริงๆก็เป็นพี่แก้ว พี่แก้วแนะนำให้พี่จอยมาทำแล้วก็พอเออพี่จอยทำแล้วมันดีได้ดี มีรายได้ได้ดีก็แนะนำพี่ตันนำพี่ตันเสร็จแล้วพี่ตันก็เลยมาหาหนูเออทำพลาสติกอะไรนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยจะมาทำไหมอะไรเงี้ยพี่ตันก็เลยแนะนำหนูแล้วหนูก็มาทำ
ก็เลยกลายเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่
ใช่ค่ะ
ที่คนปลังนิยม
ใช่ ใช่ค่ะพูดถึงถ้ามีญาติสนิทมีเพื่อนฝูงอะไรสนิทเราก็จะแนะนำต่อไป
ค่ะ
ก็อยากให้เพื่อนเพื่อนฝูงแล้วก็ญาติพี่น้อง มีรายได้เหมือนเราให้เราจะได้เหมือนกันเท่าเทียมกันไปจะเขามีเราก็ เขาเรามีเขาจะได้มีเหมือนหนูไง
ชีวิตของกลุ่มชาติพันธุ์ที่เข้ามาอยู่ในเมืองใหญ่ต้องปรับตัวหลายอย่าง พึ่งพาดูแลกันหลายเรื่อง ทั้งเรื่องงานและเรื่องชีวิต ตอนอยู่เชียงราย คนปลังถูกคนนอกเรียกว่าลัวะจนชิน พอมาอยู่กรุงเทพใหม่ๆ จึงตั้งชื่อเครือข่ายว่า ชมรมชาวเขาเผ่าลัวะกรุงเทพ แม้สมาชิกทั้งหมด
ลุงคำลือเสียชีวิตที่ห้วยน้ำขุ่นครับนี่ก็สายลุงคำ
เป็นคนปลัง วันนี้มีนัดประชุมกรรมการกองทุนฌาปนกิจ
เหลือเงินเป็น สี่หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทท้วนครับ
รายงานผลการดำเนินงานในรอบปีค่ะ
นี่ก็เป็นสายนายยีระเสียที่แม่แอบ
กองทุนนี้มีอายุสิบปีแล้วนะคะ น่าสนใจว่าคนปลังรวมตัวกันสร้างเครือข่ายนี้มาได้อย่างไร
กรรมการได้มอบให้ญาติ ไป ทำบุญกุศลต่อแก่เด็กชายที่เสียชีวิตชื่อเด็กชายน้ำเหนือ วันที่สิบเดือนเก้าปีห้าสี่
แล้วก็มาอยู่กรุงเทพใหม่ๆนี่ก็เราอาจจะเจออุปสรรคเยอะ เวลาเราเกิดอะไรตายขึ้นมาหมดเงินสองสามพันนี่มันไม่มีเงินแล้วไง ทำกิจกรรมหรือว่าไอ้การทำศพก็ไม่มีตังก็จัดกันไม่ได้ก็นั่นมาก็เอออย่างนี้เรามาตั้งกองทุนอะไรดีไหม ก็เขาก็มีปฏิตึง ร่วมกตัญญูอะไรเขายังมีเลยเขามาจากเมืองจีนเขายังไม่เยอะแยะเขามีสหกรณ์มีอะไรเราก็มาคิดคิดคิด เราก็เลย เอาอย่างนี้ดีกว่าเราทำเป็นกองทุนฌาปนกิจดีกว่าคือว่าให้เกียรติเป็นขั้นสุดท้ายถึงเขาจะเคยทำดีทำชั่วยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิด ถึงนาทีสุดท้ายตรงนี้เราก็สมควรจะไปให้เกียรติเคารพศพหรือว่าไปแสดงตนอะไรเงี้ยก็ ต้องพยายามมา
คุณมีไม่มีญาติแต่ว่าเสียชีวิต ก็น่าสงสาร ก็บางคนก็มีญาติเยอะมีพี่น้องเยอะก็เสียชีวิตก็รุ่งเรืองก็ คุณมันไม่เท่าเทียมกัน ก็เราก็คิดตรงนี้แล้วก็งานงานศพก็เท่ากัน
ทำให้งานศพเขาสวยเหมือนงานคนอื่น
สวยเหมือนงานคนอื่น เราก็คิดตรงนี้เราก็ตั้งตรงนี้มาขึ้นมา
เก็บค่าสมาชิกแรกเข้าคนละห้าสิบบาทค่ะ ตอนนี้มีสมาชิกพันกว่าคน แบ่งคนดูแลตามสายเครือญาติ เมื่อใครมีเหตุฉุกเฉินก็สามารถติดต่อกันได้อย่างทั่วถึง หากใครเสียชีวิต จะนำเงินกองกลางช่วยจัดการพิธีศพและเงินช่วยเหลือสมทบจำนวนหนึ่ง
นายอุ่น นางเตา อาสัมโต ก็ทุกคนก็จะมีสมุดหนึ่งก็มีเบอร์ทุกคนเลยก็จะเป็นผลดีตรงที่ว่าเราสื่อสารกันได้ แล้วเราก็จะขอความช่วยเหลือจากทางบ้านให้เขาลงมาหรือยังไงก็ได้
บางทีก็ลูกเขาตายพ่อแม่เขาก็ไม่อยู่พ่อแม่อยู่มันนอกถึงพ่อแม่มาถึงก็ก็เห็นโอ้ลูกเราก็สบายอย่างนี้เออ เขาก็ดีใจอะไรถ้าเราอยู่ที่บ้านก็เรามีผู้ใหญ่บ้านมีผู้ช่วย มีกรรมการหมู่บ้าน เราก็ต้องมาอยู่ที่นี่เราก็ต้องตั้งกันเอง
แม้ภารกิจหลักคือตั้งกองทุนช่วยเหลือฌาปนกิจศพ แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีทำให้คนปลังในละแวกกรุงเทพได้รวมตัวทำกิจกรรมกัน สานสัมพันธ์ระหว่างคนในกลุ่มปลังด้วยกันเองและชุมชนรอบข้าง เรื่องเล็กน้อยอย่างหม้อไหจานชามก็บอกถึงความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกันของคนปลังที่นี่ค่ะ
ข้าวของตรงนี้มีอะไรบ้างคะ
มีชามมีถ้วยมีหม้อมีหม้อนึ่งช้อนมีด
มีครบอ่ะ
แล้วก็กระทะก็มีครบแล้วก็มีนี่ เข่งอะไรมีผ้าปูโต๊ะ อันนี้ก็เป็น รายการที่เขา
โอ้ทำรายการเอาไว้แบบ
ครับ
ละเอียดมาก
ครับครับนี่เวลาเขามายิ้มไปเนี่ยยิ้มไปอย่างนี้ก็
ค่ะใคร ใครยืมไป
ค่ะ
จดไว้อย่างนี้
คือถ้ามีการจัดงานแล้วต้องเลี้ยงอาหารทำอาหารยืมที่นี่เลย
ครับ เวลางานบวชงานแต่งงานตั้งชื่อลูกก็งานทุกอย่างครับมายืมตรงนี้
งานทุก ของพี่น้องปลังทำที่นี่
ครับ ครับ
คนที่มาใช้บริการยืมนี่มาจากแถวไหนบ้างคะพี่น้องปลังแถบไหนบ้าง
ก็มีสระแดงแล้วก็มีกระทุ่มแบนแล้วก็มีสวนหลงแล้วก็มีหนองแขมที่แรกได้ก่อตั้งก็บริจาคมาก็
แล้วแต่ใครจะบริจาคมากน้อย
พอบริจาคสักพักนึงก็มีชวนกันแบบว่าไปตกซัวไปร้องเพลงอะไรก็
อ๋อ
แลกเงินมาก็มาซื้อ
ค่ะ
แต่เวลาก็มา ยืมมาอะไรก็นี่
อืม
ทำรายการนี้เอาเงินตัวนี้ไปซื้อเพิ่มเติมมาครับ
อ่าค่ะบริจาคคนละเท่าไหร่คะ
ก็ไม่บังคับค่ะแล้วแต่เช่นชามถ้วยอย่างเงี้ยห้าร้อยไปแล้วมีดครบชุดเนี่ย
อืม
แล้วก็ทำบุญว่าเออจะทำบุญห้าร้อยนะสามร้อยนะไม่ว่ากัน เออ
อ๋อก็แล้วแต่ว่า
ค่ะแล้วก็มาเก็บรวบรวมแล้วก็เออเอาเงินส่วนนี้ก็ไปซื้อเพิ่มตรงไหนขาดเหลือยังไง
แต่ว่าตอนตั้งต้นนะคะก่อนที่จะได้อุปกรณ์พวกเนี้ย
ก็มาคุยกันมาปรึกษากันว่าจะทำยังไงดีแต่อย่าไปยืมที่วัดนี่ก็คนที่นี่ก็เยอะเนาะมันไม่พอยืมอะค่ะคนนู้นยืมไปคนนี้ยืมไปมันไม่พอยืมมันได้อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งไม่มีอย่างเงี้ยแล้วก็เออมาคุยกันว่าจะทำยังไงดีถึงจะ
ค่ะ
ได้สะดวกเอามาที่หนึ่งก็ครบเลยไม่ต้องมาหาที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะ
กลไกที่คนปลังช่วยกันคิดช่วยกันสร้างทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคนปลังแน่นแฟ้น แม้มีเครือข่ายล้วในกรุงเทพเป็นหัวเรือใหญ่ในการดูแลกันเองแล้ว แต่ก็ยังมีกลุ่มย่อยๆอีกหลายกลุ่มเลยนะคะช่วยกันดูแลในเรื่องอื่นๆอย่างเช่นกลุ่มบ้านกรเพละของคำแสงตาสัง ที่ชักชวนเครือญาติตั้งกองทุนช่วยเหลือกันยามเจ็บป่วย
กลุ่มกรเพระที่ดูแลเรื่องกองทุนเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะมีกี่คนคะในกลุ่มสมาชิก
ทั้งหมดเรามีสี่ร้อยกว่าสี่ร้อยสิบเจ็ดคนเพราะว่าเราไม่มีสวัสดิการให้พอการรักษาก็ไม่มีที่จะขอช่วยเหลือทางรัฐก็ไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้สัญชาติ Thai สวัสดิการเราเราก็เจ็บคนละสามร้อย สามร้อยเขาสามัคคีเขาถูกรถชนเขาไม่มีเงินเขามาสามารถยิ้มได้ไม่เกินสามหมื่นถ้ายิ้มไปสามเดือน ถ้าเขายังทำงานไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้ หาเงินไม่ได้ไม่ทันก็ต้องมาหมอกอีกทีนึงก็ต้องบอกคณะกรรมการเรามีเจ็ดคนแล้วก็ต้องต่อระยะเขาอีกสามเดือนไม่เกินหนึ่งปีแต่ทุกวัดทุกสตางค์เขาต้องมาคืนคนบางคนเขาก็มีจีนมีใช้บางคนที่ไม่มีหาเช้ากินค่ำก็มีถ้ามันเราต่างศูนย์เราต่างสมาชิกนี่คนมีหรือคนไม่มีสามารถ ช่วยเหลือได้ขับเคลื่อนอยู่ได้
ทีมงานพันแสงรุ้งเดินทางมาที่ศาลาธรรมปรางอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม ศูนย์รวมจิตใจคริสตชนคนปลังในละแวกนี้ ศาลาธรรมปรางแห่งนี้ มีคนปลังร่วมกันเป็นเจ้าของโดยได้รับการสนับสนุนจากคริสตจักรภาคสิบเอ็ดค่ะ
ครับเมื่อก่อนนี้การนมัสการเนี่ยจะหลบอยู่ในสวนกล้วยไม้ ก็ย้ายบ้างสวนนี้บ้างสวนนั้นบ้างในการนมัสการพระเจ้า ตอนนั้นเราเข้าใจนะพี่น้องคงกลัวตำรวจ เพราะทุกคนรู้ว่าการอพยพมาบางครั้งไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับเรื่องฐานะบุคคล และอย่างหนึ่งการนมัสการเนี่ยเราไม่ได้มาซั่วสุมเรื่องการเมืองนะเราคิดว่าเรามาเพื่อนมัสการเพื่อประกอบพิธีนั่นคือสิ่งที่เขากลัวนะครับเมื่อเมื่อเขากลัวเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออ เราก็ไปทำกฎหมายเนี่ยมีสิทธิในการนับถือศาสนาในประเทศ Thai เป็นประเทศที่น่ารักที่ให้โอกาสเสรีในการนับถือศาสนาใดก็ได้ เมื่อเรารู้สึกว่าเราทำสิ่งถูกต้องแล้วเราไม่กลัวอะไรก็บอกหนุนใจพี่น้องว่าอย่ากลัวเลย เรามาเริ่มตามสิ่งที่ถูกต้องก่อนเราก็เริ่มต้นจากที่นี่นะครับใช้เวลาปีนี้เข้าปีที่ห้า สิ่งหนึ่งคือเราอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของ ปัจจุบันที่ดินแปลงนี้ราคาสองล้านกับหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับเรากู้เงินในสภาคริสตจักรนะฮะและมีดอกเบี้ยด้วยเราจะผ่อนส่งเดือนละ หมื่นห้าพัน ไอการส่งหมื่นหมื่นห้าเนี่ยใช่ไหมครับว่าพี่น้องประมาณยี่สิบกว่าครอบครัวครับสัญญาบริจาคในแต่ละเดือนร้อยหนึ่งบ้างสองร้อยบ้างห้าร้อยบ้างอย่างมากคือห้าร้อยไม่เคยมากกว่านั้นนะ แล้วก็สัญญาถวายต่อเดือนว่าหนึ่งเดือนเนี่ย เราต้องคืนกับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเพื่อจะคืนนะครับการส่งคืนประมาณแปดสิบห้าเดือนแต่ผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าพี่น้องกำลังจะมีที่ศูนย์รวมจิตใจเนี่ย สักวันหนึ่งคือเราจะปลดหนี้อย่างเร็วที่สุด
จากที่เคยหลบหลบซ่อนๆ กลัวถูกจับระหว่างทำพิธีทางศาสนา วันนี้ คนปลังมีพื้นที่ทางศาสนาที่มีกฎหมายคุ้มครอง เป็นพื้นที่ ที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของคนปลังด้วยกันเอง ทุกวันอาทิตย์ คนปลังรวมตัวกันที่ศาลาธรรมปราง เป็นพื้นที่ที่ไม่จำกัดว่าต้องนับถือคริสต์หรือพุทธ เครือข่ายคนปลังในละแวกกรุงเทพและปริมณฑล ทำให้เห็นความพยายามในการเรียนรู้ ปรับตัว ช่วยเหลือกัน เปลี่ยนความท้อแท้ ไม่ติดกับปัญหา ก้าวข้ามข้อจำกัด ที่ส่วนใหญ่ยังคงอยู่ในสถานะ
นาเจ
ไม่มีสัญชาติ Thai
เจก็ในมันเรรวยปลังนาเฮการังนากะ กะในเม็ดเมนา อือก็ลาเปมหองก็วลาเปยง เอรันเมื่อเจอชาติปลังเอลาปือปือปลังปือเมื่อเสือเสือเสียมปือลาปือปือรี ปูนตะรังคารังนากาเฮ ในจังคุยวังอุดวังหมกเสินเปยรี ก็ลาเปมองหมายความว่าเราเป็นคนปลางกลุ่มเล็กๆน้อยๆเราอยู่ตรงไหนเราอย่าไปลืมภาษาของตัวเองชีวิตความหมายเราเป็นยังไง เราก็ต้องอย่าลืมเราต้องสืบสืบตามตามไป อนาคตเราจะได้เหมือนคนอื่นเราจะได้มีที่อยู่เราจะได้มีที่กิน
เรื่องราวของคนปลังทำให้เราได้รับรู้เรื่องไม่มีบัตรไม่มีสิทธิ์เข้าถึงสิ่งต่างๆไม่ได้เนื่องจากไม่มีสถานะรองรับนะคะ ยังมีคนที่เป็นกลุ่มแบบนี้อีกมากเลยไม่ว่าจะเป็นพี่น้องอาคา Thai ใหญ่บางส่วนคนกะเหรี่ยงคนปากยอในหลายๆอย่างแต่ละคนก็มีสถานภาพที่แตกต่างกัน แต่ว่าหลังจากได้ดูเรื่องของคนปลังแล้วเราได้เห็นนะคะ ถ้าหากว่ารวมตัวกันรับรู้ความทุกข์สุขเห็นปัญหาและช่วยกันสร้างเงื่อนไขกลไกต่างๆชีวิตที่ทุกข์ยากก็อาจจะบรรเทาด้วยความช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างที่ได้เห็นนี้ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาเรานำเสนอเรื่องราวของสัมพันธ์คนไตในเมืองกรุงตอนหนึ่งนะคะแล้วก็อีกสองตอนเรื่องของคนปลังใครอยากจะได้ ดี วี ดี สามตอนนี้รีบติดต่อมาเลยค่ะ มีเงื่อนไขอยู่ข้อเดียวคือเขียนเสนอความคิดเห็นว่าพันแสงรุ้งควรจะพัฒนารายการต่อไปอย่างไรติชมรายการมานะคะส่งมาที่ พัน เอส อาร์ แอท Thai PBS ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ หรือถ้าเป็นไปรษณียบัตรจดหมายส่งมาที่ตู้ปนยี่สิบห้า ปทฟสามแยกลาดพร้าวกรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งนะคะเราจะจัดไว้ให้ยี่สิบชุดด้วยกันค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องราวของอีสานล้านนา
สิบแปดอำเภอของจังหวัดเชียงรายเนี่ยเกือบทุกหมู่บ้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าหมู่บ้านเนี่ยนะส่วนมากแล้วจะมีคนอีสาน
สี่ห้าหมู่บ้านมีแต่อีสานเบิดนี่ตั้งแต่บ้านเฮาไปฮอดหมู่สิบเอ็ดสิบสองมีแต่ลาวเบิด
อย่าลืมติดตามสารคดีชุดนี้นะคะเป็นเรื่องราวของผู้คนจากดินแดนหนึ่งย้ายไปสู่อีกดินแดนหนึ่งเขาจะรักษาตัวตนเอาไว้ได้อย่างไรติดตามในพันแสงรุ้งสวัสดีค่ะ